ตรมาถึงนะครับ ผมจะสั่งทำความเคารพนะครับ ของข้าราชการตำรวจที่รอรับนะครับท่านที่เป็นนายตำรวจครับให้มัธยาหัตถ์ส่วนที่เหลือให้ยืนอยู่ในท่าตรงนะครับท่านจะประธาน
อันนี้เป็นการเตรียมขนส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ในแต่ละมัดเนี่ยก็จะจัดสรรเป็นเขตเลือกตั้งหนึ่งเขตนะครับ ใน พาเลทนี้ก็จะมีบัญชีอยู่ว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ เช่น บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต บัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต บัญชีรายชื่อนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เช่นซองสำหรับ บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้ว แล้วก็มี
เพิ่มเติมอีกนิดนิดอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับการลงคะแนนในวันที่ 7 จากต่างจากการลงคะแนนในวันที่ 14 ก็คือ เมื่อได้ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้รับบัตรและก็กาบัตรนะครับ แล้วก็ต้อง พับบัตรลงในซอง ใส่บัตรเลือกตั้งและปิดผนึกให้เรียบร้อย ก่อนหย่อนลงไปในหีบบัตร ซองใส่บัตรเลือกตั้งจะมีการจ่าหน้าซองระบุจังหวัดเขตเลือกตั้งและรหัสเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้งของ ผู้นั้นนะครับ และเมื่อเสร็จสิ้นการลงคะแนนบัตรเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ก็จะถูกส่งไปยังสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง เพื่อ นำไปนับคะแนน ในวันเลือกตั้ง จะไปนับคะแนนในวันเลือกตั้งต่อไปนะครับ นี่ก็คือเพิ่มขั้นตอนเพราะว่าการลงคะแนนในวันที่ 7 มันไม่คะแนนมันจะตก บัตรเลือกตั้งเนี่ยจะส่งตามไปทั้ง 400 เขตนะครับ ถ้า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ในเขตไหนก็ต้อง ซองเนี่ยระบุไว้หมดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าท่าน กาบัตรแล้วก็หย่อนเข้าไปในซองปิดผนึกหย่อนลงไปในหีบบัตร ส่วนบัตรก็จะถูกส่งไปที่เขตของที่ท่านมีเป็นผู้มีสิทธิ